You know they want me about the sweet, sweet talking.
วันนี้บีจะต้องพาลูกค้าไปที่คามิโคจินะคะ เดินทางไกล แล้วก็จะไม่ได้กลับมาบ้านก็คือนอนอยู่แถวนั้นเลย แล้วก็กลับมาอีกทีพรุ่งนี้ค่ะ นี่ก็เตรียมของเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะ เตรียมคาร์ซีทนะ เพราะว่ามีเด็กไปด้วย ก็ต้องนั่งคาร์ซีท ก็ให้ป้าหยุดอยู่บ้านดูแลทุกคนนะคะ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าเด็กๆเขาดูแลตัวเองกันได้ ทุกคน เจอมาใหม่ทีพรุ่งนี้เย็นเลยนะ
Yeah, go ahead, go and break my little heart. Yeah, break my little heart.
นอนคนเดียวได้ใช่ไหม ได้เนาะ ก็นอนกับแมวแมวอะไรเนาะ เดี๋ยวมากลับมาพรุ่งนี้แล้ว
夜中じゃない。
ฮะ
夜中の何？
ไม่พรุ่งนี้ตอนไม่ดึกมาก กลับมาทันนอนกับหนูพอดีพรุ่งนี้
夜中の1時じゃない。
ไม่ใช่เลย
だから
ทำไมเหรอ ขับรถเหรอ 3 ชั่วโมง
3時間？ 3時間。
ก็ที่ที่เราเคยไปวันก่อนนู้นน่ะกับอาวาสอะ ที่เดียวกันเลย แต่ว่ามันอาจจะไม่ขับกลับมา เพราะว่ามันไกล มันต้องไปกลับหลายรอบ เพราะว่าอีกวันหนึ่งมัมหมาก็ต้องไปอีกไง พรุ่งนี้มัมหมาก็ต้องไปแถวนั้นอีก ถ้ากลับไปกลับมามันเหนื่อยอ่ะ มันขับรถเยอะเกิน
降りるの？
ใช่ ก็ลงอยู่ที่แถวนั้นแล้วหมาก็รอ
それで待つの？
แล้วก็ตอนเช้าหมาก็ไปเที่ยวแถวนั้นอีก แล้วก็ค่อยกลับมาบ้าน
あたいて、
ใช่ ไปอีกแล้วกลับมา
またいて、あ、これ全部1時間？
3 ชั่วโมง ถ้าอยู่แถวนั้นมันก็ไม่ไกล แต่ถ้ากลับมาบ้านเราก็3ชั่วโมง
1 時間、
3 ชั่วโมงไง
1 時間、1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  時間。
พรุ่งนี้หนูก็ตื่นเองนะ มาตั้งนาฬิกาปลุกให้แล้ว เดี๋ยวมาโทรมา
うん、それさ、来ないやん。
เดี๋ยวบอกป๊าป๋าให้ปลุกด้วย เนี่ยฝากทุกคนไว้กับป๊าป๋าเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมาแมวและเด็กๆ โอเค ไปทำงานกันค่ะวันนี้ ทำงาน Japanbb Tour แบบเดินทางไกลนะ โอเค ทุกอย่างพร้อม ร่มพร้อม 3 คันเอาไปเผื่อนะ เผื่อฝนตก ก็นี่มารับลูกค้าที่โรงแรมแถวนาโกย่านะคะ เข้าเมืองกันแต่เช้าเลยอะ ก็เป็นช่วงเวลาที่รถเยอะนะคะ เขาแบบเหมือนไปทำงานกันค่ะ ในเมืองเขาก็แบบปั่นจักรยานกันเยอะนะคะ แล้วก็แบบคนเดินเต็มไปหมด ก็คนละแนวกับแถวบ้านเรามากๆ แล้วแบบขับรถในเมืองก็จะแบบเกรงๆ เฮ้ย เราจะอยู่เลนไหนอะไรอย่างเงี้ย เลนมันเยอะค่ะ เนี่ยคนปั่นจักรยานข้างหน้านู้นเป็นสถานีนาโกย่านะคะ คนแถวนี้ก็เลยเยอะหน่อย ออฟฟิศเยอะ มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ นี่มารอลูกค้าที่นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ คุณแนทกับครอบครัวเชิญค่ะ ขึ้นรถเลย โอเค เตรียมพร้อมค่ะ ทุกคนพร้อมนะคะ คุณเมย์กับน้องแพนด้าใช่ไหมครับ น้องแพนด้า มาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็แวะซื้อน้ำซื้ออะไรกันก่อนค่ะ และที่เนี่ยคือเนี่ยจำได้ไหมคะ ชิงช้าตรงชิงช้าสวรรค์ตรงนั้น ก็คืออาควาโตโต้กิฟุที่เรามาประจำประจำแล้วเราเพิ่งรู้ว่ามันเป็นที่จอดรถให้แบบคนที่บนทางด่วนมาพักได้ อ้าวเพิ่งรู้ คือฮาตัวเองที่ไม่เคยรู้ว่ารถที่เขามาจอดตรงนี้คือรถบนทางด่วน นึกว่าเขาแบบมาจอดเหมือนเรามาเที่ยวสวนธรรมดาค่ะ งงตัวเองเลยเพิ่งรู้ผ่านอยู่ทุกวี่ทุกวันอุ้ยเนี่ยที่เรามาประจำนะคะตรงเนี้ยเข้าไปในสวนนี้เดินเข้าไปในสวนนี้ก็เดินเที่ยวในสวนได้เลยค่ะแบบก็ว่านะทำไมสาขานี้แบบมีของฝากเยอะจัง อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> มาถึงแล้วค่ะ แต่มาถึงที่shiragawa-go แทน ทางด่วนนะคะ เลี้ยวผิดนิดนึงชีวิตเปลี่ยนเลยจากคามิโกจิกลายเป็นshiragawa-go เลยค่ะกำลังสวยนะคะใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว แต่ว่าอาจจะแบบครึ้มๆหน่อย อากาศที่นี่จะเย็นๆกว่าแถวบ้านเราเยอะนะคะงามงามก่อนอื่นแล้วก็ถ่ายรูปวิวทางนี้กันก่อนเลยค่ะ แล้วเราต้องข้ามสะพานข้ามไปฝั่งนู้นค่ะ วันนี้อุ้ยคนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันจันทร์ก็ดีค่ะมีที่จอดรถเยอะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์น่าจะแบบหาที่จอดรถยาก ก็คือใครที่จะมาshiragawa-go ตอนนี้ก็คือสวยแล้วนะคะ มาได้เลย เพียงแต่วันนี้มันครึ้มๆเฉยๆโอ้คนเยอะมาก มีแต่ชาวต่างชาตินะคะ คือที่เรามาครั้งล่าสุดเมื่อก่อนที่โควิดจะแบบว่าเปิดให้คนเข้าประเทศค่ะ ไม่ค่อยมีคนเลย ตอนนี้ก็บรรยากาศต่างกันไปเลย
Told me you fall too easily.
But I guess I like a quick fix. Go ahead, yeah, go ahead.
ตรงนี้มีซูชิเนื้อฮิดะนะคะ จริงๆมันก็เหมือนกันกับที่ปราสาทอินุยาม่าเนื้อฮิดะเหมือนกัน นี่ก็แบบรีโนเวทใหม่แต่ให้อยู่ในความเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ร้านใหม่เลยนะคะเนี่ย
Break my, would you break my? Would you break my, would you break my, would you break my, would you break my?
อันนี้ก็เป็นบ้านคนทั่วไปนะคะ แต่เขาก็ต้องมีการแบบจัดวางให้ตามกฎอะค่ะว่าไม่ให้มันผิดแปลกไปจากสิ่งแวดล้อมของเมือง
You know they warned me about the sweet, sweet talking, pretty eyes, pretty lips. You know they told me you will fall too easily, but guess I like the quick fix.
นี่คือแวะหาร้านอาหารนะคะ
It's just not that I don't listen, it's just the way you're coming so close to me.
นี่ห้องเด็กนะ
It's just not that I don't feel the tension, it's just the way I want you to come closer.
กินข้าวไหมแพนด้า
Go ahead, yeah, go ahead.
อันนี้คือคุณแนทคุณเมย์และน้องแพนด้าจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ส่วนวีนั้นไม่ได้ขึ้นด้วย ก็จะเดินเล่นอยู่ข้างล่างแทนแถวนี้ ถ้าเราไม่เดินขึ้นก็นั่งรถบัสขึ้นก็ได้ค่ะเนี่ยเขาต่อแถวกันอยู่ เป็นที่ขึ้นไปสำหรับแบบที่เขาถ่ายรูปลงมาแล้วเห็นแบบหมู่บ้านสวยๆอะค่ะ ตรงนู้นค่ะคือเดินขึ้นไปตรงนู้นเลยนะคะ
Talk about you when you're not here, but they don't even know your name. It's just not that I don't listen, it's just the way you're coming so close to me. It's just not that I don't feel the tension, it's just the way I want you to come closer. Go ahead, yeah, go ahead, go and break my little heart, yeah, break my little heart. I don't care, no, I don't care. Either way I fall apart. Would you break my, would you break my, would you break my, would you break my, break my, would you break my? Would you break my, would you break my, would you break my, would you break my, break my, would you break my? You know they want me, but Sweet, sweet talking. You know they told me you would fall too easily, but I guess I like a quick fix. Go ahead, yeah, go ahead, go and break my little heart, yeah, break my little heart. I don't care, no, I don't care.
ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปในตัวทากายาม่ากันค่ะ เดินทัวร์ได้ทั่วแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองทากายาม่าแล้วนะคะ นี่จอดรถไว้แถวๆใกล้ๆกับสถานีทากายาม่าค่ะ เมืองนี้หนาวกว่าแถวบ้านเรานะคะ ตอนนี้คือแบบใส่เสื้อกันหนาวเลยอะ ไปส่งที่โรงแรมนะคะ โรงแรมก็คือแบบอยู่ใกล้ๆกับสถานีทากายาม่าเลยค่ะ ก็ทากายาม่าแถวนี้ก็ดูเจริญนะคะ เมืองใหญ่ นักท่องเที่ยวเยอะมาก อันนี้เป็นร้านเนื้อย่างที่แบบคนต่อคิวเยอะอะ น่าจะดังหรือเปล่า อ้าวทำไมปิดแล้วอะไรเนี่ย อ้าวทำไมปิดแล้ว คนเต็มจน โอ้ยเมื่อกี้ยังเห็นคนต่อคิวเต็มอยู่เลยอ่ะ แสดงว่า พอหมดโควต้าแล้วก็จบกัน นี่นะคะโรงแรมนี้ค่ะ
It's just not that I don't feel the tension. It's just the way I want you to come closer. Go ahead, yeah, go ahead, go and break my little
นี้สถานีทากายาม่านะคะ ส่งลูกค้าที่โรงแรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเดินเล่นกันดีกว่าค่ะว่าที่ทากายาม่ายามค่ำคืนเขามีอะไรยังไงบ้าง นี่คือแบบไม่ได้เห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้ตอนกลางคืนมา นานเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย ข้ามถนนไปฝั่งนู้นกัน อุ๊ยอุ๊ยดูเป็นทากายาม่าดี รู้สึกได้ฟีลเป็นนักท่องเที่ยวอะค่ะ แต่ก็อิ่มอยู่นะคะ ไม่รู้จะกินอะไร เมืองท่องเที่ยวมาก มีแต่นักท่องเที่ยวอะ ว่าแต่นี่เดินไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เห็นคนเดินไปไหนก็เดินตามเขาไปเฉยๆ เดินไปเดินไปไม่ใช่ลืมว่าแบบกลับไปทางไหนนะเนี่ย อุ๊ย อ๋อ อินเดีย นึกว่าเป็นอาหารไทย นี่เห็นมืดๆคือยังไม่ดึกนะคะ นี่เพิ่งจะแบบ 5:30ค่ะ แต่แบบนึกว่าดึกแล้ว มาเดินเที่ยวเล่นคนเดียวแบบนี้นะคะทำให้นึกถึงแบบสมัยเรียนน่ะ สมัยเรียนคือไปเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวรอบๆคนเดียวอะ ก็อารมณ์นี้เลยนะคะ เหมือนเป็นคนโสดไม่มีลูกไม่มีอะไร เอ๊ะร้านนี้ใช่ร้านที่เราเคยมากินรอบก่อนหรือเปล่าคะเนี่ยที่เรามากับเด็กๆ เอ๊ะหรือเป็นร้านที่เราอยากกินแต่เขาไม่เปิดแล้วเราเลยไปกินราเมงอีกร้านนึงเริ่มจำสับสนนะคะแต่เป็นร้านที่คุ้นมากแต่ก็ใช่แหละเพราะว่าร้านถัดมาก็เป็นร้านแมว โอเคงั้นแบบรู้แล้วแถวนี้คือยังไงพอมันมาเป็นพอเป็นกลางคืนนะคะบรรยากาศมันก็ต่างกันไปเลยอะ เห็นเขาต่อคิวนะคะเรามาต่อคิวซื้อร้านนี้ดีกว่าเขาเดินออกมาบอกว่าไม่มียากิโซบะแล้วอ้าว เขามียากิโซบะนะคะแต่ว่าเนื้อหมดก็เลยเป็นปลาหมึกแต่ดูแบบโอ้โห780 เยนจานใหญ่มาก ในส่วนของรสชาตินั้นก็คือยากิโซบะทั่วไป <laughs> โอ๊ยกินจะไม่หมดค่ะเยอะเกิน ร้านนี้ต้องเอาจานมาเก็บเองนะคะ ก็ร้านนี้นะคะก็ไม่เข้าใจว่าเขาต่อคิวกันทำไม <laughs> เพราะว่ารสชาติคือปกติแต่เนี่ย 6:30 ปิดร้านแล้วหรือเราแบบไม่ได้กินของอร่อยเขาเพราะว่าของอร่อยอาจจะหมดไปแล้วก็คือยากิโซบะเนื้ออาจจะอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่แบบยากิโซบะปลาหมึกคือธรรมดามากกินแทบไม่หมดแต่ก็กินหมด <laughs> วันนี้ก็คือไม่ได้กลับบ้านนะคะนอนอยู่แถวเนี้ยค่ะ เดี๋ยวก็หาที่หาทางนอนเองค่ะ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ <laughs> เป็นคนนอนง่ายอ่ะแล้วเดี๋ยวตอนเช้าก็รับคุณแนทและครอบครัวไปที่คามิโคจิค่ะพรุ่งนี้คราวนี้ไม่หลงแน่รู้แล้วว่าต้องระวัง เดินมาสำรวจตรงแถวสถานีสักหน่อยค่ะทำสวยดี นี่ก็โทรหาป้าปะเป็นระยะนะคะเด็กๆก็โอเคค่ะไม่มีปัญหาอยู่กันได้กินข้าวกันเรียบร้อย คือไม่เป็นห่วงเลยค่ะเพราะว่าเขาโตแล้วเขาทำอะไรเองหมดเลยเราไม่ต้องไปดูอะไรกับเขาเลยอะค่ะทำได้เองหมดทุกอย่าง น้องหมาน้องแมวป้าป่าก็ป้อนยามาเหมะนะคะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพี่ก็เตรียมตัวไปพักผ่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันต่อค่ะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะจ้าเน่
It's just the way you're coming so close to It's just not that I don't feel the tension. It's just the way I want you to come closer. Go ahead, yeah, go ahead. Go and break my little heart. Yeah, break my little heart. I don't care. No, I don't care. Either way, I fall apart. Would you break my, would you break my, would you break my, would you break my, break my, would you break my?